ปรับครม.แล้วมองในช่วงเวลา เจ็ด เดือนที่ผ่านมา อะไรคือปัญหาที่สำคัญที่ในเดือนต่อต่อไปภายใต้รัฐมนตรีและทีมเศรษฐกิจชุดใหม่จะต้องแก้ไขให้ได้โดยด่วนนะคะ
ถ้ามองในมุมของฮัลโหล
ค่ะเชิญนะคะ
ค่ะ
ครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยมันมีความ ชัดเจนก็คือว่าขณะนี้รัฐบาลเนี่ยกำลังมุ่งเข้าสู่เฟสสองของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่
ค่ะ
ค่ะ
คือในช่วงแรกเนี่ยนะครับในการฟอร์มรัฐบาลที่เป็นเศรษฐาหนึ่งเนี่ย แน่นอนครับก็คงเป็นเรื่องของการที่มีเรื่องของการโควต้าแต่ว่าข้อจำกัดในช่วงแรกเนี่ยก็คือการที่ทุกคนยอมรับว่า ภาคเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของทั่วโลกและรวมทั้งของไทย แต่ว่าของไทยเราเนี่ยติดปัญหา ในเรื่องของการที่งบประมาณล่าช้า
อืม
ค่ะ
นะครับ ไปถึงแปดเดือนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเงินไม่มี การขับเคลื่อนลำบากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าพอผ่าน เจ็ดแปดเดือนไปแล้วเนี่ย ขณะนี้เนี่ยงบต่างๆ ที่ล่าช้าก็สามารถเบิกจ่ายได้ละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มองมาทางงบใหม่ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นการที่มีการปรับครม.เพื่อเข้าสู่โหมดของการเดินหน้า นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระทรวงการคลังเนี่ย ก็จะเป็นกระทรวงเศรษฐกิจซึ่งจะมี รัฐมนตรีช่วยหลายท่าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็การเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังเข้ามา แทน ตำแหน่งที่ท่านนายกถือควบอยู่เนี่ย โดยเฉพาะคุณพิชัยเองเนี่ยซึ่งก็ท่านก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้มีความเข้าใจทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็ ผ่านงานมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของภาครัฐที่ได้วางไว้หลังจากที่ได้มีเงินมีอะไรครบแล้ว
ค่ะ
ก็คงจะทำให้ผลักเต็มที่นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญในเวลานี้ที่ภาครัฐเนี่ยพูดตลอดเวลาก็คือภาคเศรษฐกิจครับ ทำยังไงที่จะ ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทำอย่างไรที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเพิ่มจำนวนเงินเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็การหาแหล่งเงินต่างๆที่จะให้ เอส เอ็ม อี ต่างๆรวมทั้งผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ผลักดันนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะหนึ่งทางการส่งออกที่เป็นเครื่องยนต์สำคัญสำคัญ
อืม
นะครับการหาตลาดใหม่ๆนะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
เครื่องยนต์ภาคท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะทำยังไงขณะนี้ดีมากในปีนี้นะครับทำยังไงให้สามารถเพิ่มนักท่องเที่ยวได้และนักท่องเที่ยวที่แต่ละคนที่เข้ามามีคุณภาพในการใช้จ่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้เพิ่มจากหัวละ สี่หมื่น กว่าบาทเป็น ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
นโยบายของ Soft Power สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังเตรียมทำอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เฝ้ามองความ ความไม่แน่ไม่นอนของครม.อย่างไรในเมื่อมีการประกาศออกมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีค่ะคุณปราณปีคุณปานปรีก็ประกาศลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศซึ่งก็ถือนโยบายในการส่งเสริมการค้าและการลงทุนอยู่ประเมินว่าจะมีผลต่อการขับเคลื่อนนโยบายหลังจากนี้ มากน้อยขนาดไหนคะ
ผมเรียนครับว่าอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ซึ่งทางภาคเอกชนของเราเมื่อทราบข่าวว่าคุณปานปรีได้ลาออกทันทีเลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เราก็ ตกใจนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
เฝ้าจับตาดูเหมือนกันแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคุณปานปรีเนี่ยในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ในฐานะรองนายกซึ่งได้ดูเป็นส่วนหนึ่งของกลไกเรื่องของ ภาคเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะคุมกระทรวงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายหน่วยงาน ผมคิดว่าก็แน่นอนครับในเมื่อยังไม่มีเขาเขาลางว่าจะมีการลาออกแล้วก็จู่ๆลาออกเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาในช่วงสั้นก็คง คงเป็นเรื่องที่ตกใจแต่ผมคิดว่าท่านนายกเองเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวแล้วนะครับว่า
ค่ะ
มันเป็นธรรมดาครับการโยกย้ายหรือว่าการปรับครม.ก็จะมีทั้งคนที่ ทั้งถูกใจและก็ไม่ถูกใจ
อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เป็นเป็นเรื่องที่ ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของท่านนายกและและครม.แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือขณะนี้คงจะมีคนมาแทน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งท่านกำลังสรรหาหรือกำลังทาบทามอยู่ซึ่งผมคิดว่า เราต้องดูครับว่าคนที่มาเนี่ยจะเป็นใครจะสามารถเข้ามาเชื่อมต่อได้เร็วแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าในช่วงสั้นก็แน่นอนครับคุณก็ สร้างความ ตกใจ
ตกใจ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้กับคนทั่วไปแล้วก็คนก็คิดว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมดูว่าจะซ่อมยังไงจะหาคนไหนมาทดแทนถ้าเกิดว่าคนที่มาสามารถที่จะเชื่อมต่อได้แล้วก็มีความเข้าใจและเป็นทีมงานที่ทุกฝ่ายยอมรับเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะตกใจในช่วงแรกแต่แป๊บเดียวก็สามารถที่จะกลับมาได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณ คุณเกรียงไกรถ้าเกิดว่าดูภาพรวมครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งชุดนี้เนี่ย ชื่อชั้นหรือว่าดูแล้วโอเคไหมคะ ทางภาคเอกชนตอบรับมากน้อยแค่ไหนคะ
คืออย่างนี้ครับสำหรับการปรับครม.ครั้งนี้นะไม่ได้เป็นการปรับเยอะเท่าที่ดูจาก จากการการปรับเปลี่ยนนะครับหลายท่านก็ยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอย่างนี้ครับก็เป็นการถ้าพูดเป็นภาษา ศัพท์ของทางด้านช่าง เขาเรียกว่าเป็นการไฟจูน
อือฮึ
อืม
นะครับเป็นการปรับนะครับให้มันฟิตขึ้นให้มัน ตรงไหนที่ คิดว่าต้องเสริมก็ไปเสริมอย่างที่ตะกี้บอกครับว่า
ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะต้องบุกทางด้านนโยบายทางด้านเศรษฐกิจและการคลัง เพราะว่าก็จะต้องมีทีมงานทางทางกระทรวงการคลังตัวจริงแล้วก็มีทีมงานที่แข็งแกร่งเพราะว่า
ค่ะ
นโยบายในการขับเคลื่อนนอกจากการเงินแล้วการคลังก็สำคัญที่จะต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็จะรองรับกับเรื่องของ Digital Wallet
ค่ะ
อืม
นะครับที่กำลังจะมีในไตรมาสที่สี่
ค่ะ
ของปีนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องงานใหญ่
อืม
ค่ะ
นะครับที่จะต้องมีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการปรับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับแบบ minor change ครับไม่ได้ปรับเยอะ
อืม ค่ะ
ปรับพอสมควรนะครับก็เป็นการไฟจูนให้ให้กระชับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ให้ทำงานตรงตามเป้าหมายมากขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะคุณเกรียงไกรเรื่องใหญ่ๆปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ระบบการค้าโลกแล้วก็ภาวะดอกเบี้ยที่ยังไม่คงไม่ค่อยจะลงสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะคาดหวังว่ามาตรการที่รัฐบาลจะผลักดันออกมาในระยะสั้นน่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ก็อย่างที่ทุกท่านทราบครับก็เป็นเรื่องภายนอกที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลมากมายพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การค้าการขายนะครับแล้วก็เรื่องของ ราคาพลังงานซึ่งแต่เดิมตอนแรกก็เป็นกังวลนะฮะตอนช่วงที่ อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเผชิญหน้ากันโดยตรงมีการโจมตีกันไปโจมตีกันมาตอนนั้น
ค่ะ
ยังคิดว่ามันจะกลายเป็น ระดับภูมิภาคเปล่าแต่โชคดีครับเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความยับยั้งชั่งใจ
อืม ค่ะ
มีความอดทนกันนะครับก็เกรงว่ามันจะบานปลายก็ดูว่าเป็นการ ประนอมมือกันนะครับไม่ได้เอาเต็มที่เอากันแค่เป็นพิธีเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันที่ตอนแรกคาดว่าจะพุ่งไปถึงหนึ่งร้อยหรือทะลุหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลมันก็เหลืออยู่แค่ประมาณแปดสิบ แปดสิบกว่านะ
ค่ะ
อืม
ครับไม่ถึงเก้าสิบก็ยังถือว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแต่ไม่มากยังพอรับมือได้แต่ภาวะเงินเฟ้อของโลกครับโดยเฉพาะของอเมริกาก็ยังไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เฟดเนี่ย แต่เดิมเคยประกาศว่าในต้นปีนี้เนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย นโยบายของสหรัฐลงเนี่ยปรากฏว่ายังไม่ลด
ค่ะ
มันก็เลยส่งผลทำให้ขณะนี้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยกลับแข็งแกร่งและดีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ค่าเงินของสหรัฐอเมริกาเมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆนะครับรวมทั้งประเทศไทยแล้วก็ในแถบเอเชียหลายประเทศเนี่ยเราก็อ่อนค่าใช่ไหมครับอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีสองประเทศนะครับที่เขาดูกันอยู่ก็มีญี่ปุ่นครับ ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเยนต่อหนึ่งสหรัฐ
อืม
หนึ่งเหรียญสหรัฐแล้วก็ไทยเราก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าค่าเงินบาทที่อ่อนลดตัวลงเนี่ย สำหรับผู้ส่งออกดีครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาคท่องเที่ยวดีแต่ภาคนำเข้าเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อย
หนักหน่อยนะคะ
เพราะว่าต้นทุนอย่างเพิ่มขึ้นนะครับเพราะ
ค่ะ
มีงาน
ฉะนั้น
มีหลายงานให้ให้ต้องรีบทำอยู่เหมือนกันนะคะ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่
คุณเกรียงไกรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณเกรียงไกรคะ
ใช่ครับ